สบายดีประจย์โลประจย์ค่อยนี่มาปัวค่อยลูกเมีย,ค,ย,ค,ยค่อยคือลงยูทู e มันคือเว้าเนนั้นแท้จริงจ้อยเป็นผู้ไปก้อนไหนประจย์เลยไปอยู่ป่าอ้อยเกามือสิบมือยังกลับมามันกลับมาเรื่องหาเล่าค่อยได้โอ้ประจ,นปปจะันาาอไอ้เจ้าออกมาเงานพวบ้านเนอะให้เว้ากันกรับสวจ้อยให้มันเร็ว ดูไอสบายดีไอเอเอาคอยบอคอยจากันเนอเด้อเป็นจังใดกับเอ่อเรื่องของครอบครัวซุนเจ้าเนาะอ่อพากันตกลงแล้วก็เคลียร์ปัญหากันเด้อเนาะบอจันท์จะบ่ได้ขอเข้าไปอ่อยุ่งเกี่ยวน้ำเด้อส่วนนีเนอเอ่อที่บอจันท์เข้าไปหาแล้วก็ทายเอื้อจอยเมื่อวานนี้เนาะอ่อพอดีเมทาง ผู้ที่เพิ่นซอยช่มเจ้าและเพิ่นอยากให้อบอยากให้ขายเนาะ,ะที่ทางนะ,ะมีแต่ว่าบวจันท์สเข้าไปคุยแต่เรื่องนั่นเด้อเนาะเรื่องครอบครัวปัญหาหัวใจของซ่มเจ้ามีเรื่องมีเล่ามากมางอย่างกันมากเนี่ยช่มเจ้าว่ากันเองเด้อตัวนี้เนาะบวจันท์จะโบเข้าไปเด้อโดยไอ้โดยไอ พี่น้องเลยตื่นเศร้าขึ้นมากกับพบกับข้อความหรือว่าเสียงโทรกิ้งกังกิ้งกังพี่น้องเลยทั้งสองผัวเมียเอ้ยจอยแล้วกับไอเอเนาะทั้งเอ้ยจอยกับโทรมาเมื่อเช้านี้ก็ได้พี่น้องเลยว่าไอเอ๋กำลังสีลงมาแล้วว่าสันอยู่บ่ได้แล้วเฮือนหลังนี้ว่าสินีแล้วว่าสันพี่น้องเลยทั้งนั้นก็ได้อ้าวพี่น้องเลยปวดหัวน้ำดีบาดที่นี้เนาะพี่น้องเนาะมันเกิดยังขึ้น ครับครัวของเอจอยก็ไมเพี่น,นอ้องอันนี้นอ้องพี่น้องเลยเอา้าเนาะก,ก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องโมงเพื่อนกันเบื่อสุขุสุขสคนเนาะพี่น้องเนาะพบอพ่อกักกกนครับพอชันตอนเศร้าเมื่อนี้พี่น้องเไยบรรยากาศแบบอบุบเอาสลืมสลือซึมรึมสลือเน่นน้อยหนึ่งเนาะกับพี่น้องเไงเมื่อนีอ้มีเรื่องปวดสมองแต่ตเศร้าตจเสียวพี่น้องเลยเนาะเปิด โทรศัพท์ขึ้นมาก,กไ็ได้ได้ยินกับข้อความของไอเนาะอ่าเป็นเสียงแตกปไปที่นี้พี่น้องเอลยว่าอ่าทางไอนี่ส่งข้อความเสียงมาเนาะบอกทางบัจันว่าโอ้ยบัจันเอ้ยว่าจันเนาะคอยบ่ได้พิษอย่างไรว่าจันดุเมียคือไปว่าวเน่นั้นเนาะนะอ่ะาบัจจ์บ่าวเอนี่กลับบ้านมาเพื่อจะปีนป่วงพญาต่ออ่าป่วยแล้วป่วยว่าจันพี่น้องเลยเป็นเป็นโรค อาจจะเป็นโรคอีชังตัวบวมเนาะแต่เมื่อปัวบริคิดว่าลูกเมียซีวาลนั่นั่นว่าสันพี่น้องเลยเนาะและส่วนเอยจอยเนาะเป็นคนที่โบมาเฮือนมาซ่านเองว่าสันทางไอเอว้าเนาะตัวนี้อันนี้เป็นเสียงจากทางไอเอพี่น้องเลยอเนาะจังหวะทีดี เออเป็นในเรื่องเป็นเล่าเอียงเนาะพี่น้องเไยเดี๋ยวนี้ทางไอ้เอฟเฟนกลับมาแล้วพี่น้องเไยมาฮอดบ้านโนนสันเรียบร้อยแหละอยากให้บอจันนี่เข้าไปหาเดี๋ยวสิไกลเกียเรื่องอ่อให้มันเข้าใจกันกับพอบ้านเลยบอสันพี่น้องเไยทางบอจันกับเอ่อจะบุคอเข้าไปแล้วตัวนี้พี่น้องเไยเนาะบบสนับสนุนเรื่องการย่ห้างหรือว่าบบสนับสนุนด้านการพิจิียงกันเนาะพี่น้องเราอยากให้ ปรับความเข้าใจกันนะแล้วพี่น้องเย้ยเห็นได้สะผัวเมียมันเรื่องของครอบครัวเนาะสองคนสองคนพี่น้องเย้ยอ,อันนี้ทางบริจันร์จะขอเข้าไปแค่บอให้ขายที่ขายดอนเท่านั้นเดอ้อพี่น้องเดอ้อเนาะ,ะเกิดเรื่องเลวอีกยังขึ้นอันนี้พี่น้องเย้ยเนาะ สักอย่างเหมือนน่ะเป็นยางโดยสิคอไปเตะกระตูเลยบทเสียงดอกเพิดเราเปิดเป็นสิมาขา่ามาตีมาพันเลยสิบัวยุงแล้วลักษเอาเนี่ยโดยชีราจ้าลดนีแล้วอ้าูพี่น้องเลยฮะทางนั้นกับปูนกับมานะ้บาในบัดที่นี่พี่น้องเลยเนาะโอ้ยไอ้แก่เกลี่ยเรื่องปูนก็เนีเ่ยจะว่ากันอีกเนาะพี่น้องเนาะเรื่องครอบครัวข,ของเลยจ้อยกับไอ้เอ อ่ะเป็นยังไงยังไปเบิ้งน้ำกันอีกคลิปหนะ้าพี่น้องเลยเดี๋ยวยังว่ากันไหมเนะเาะเาไปเอาปูนลบกกอนบัดที่นี่อโอเคพี่น้องไลยมาแล้วเนาะมาแล้วปูนพี่น้องไงที่ว่าจนสร้งในห้านขายเพื่นเนาะเมื่อนี้มาหอดจอดถึงเลยเด้อพี่น้องเลยเนาะ หน้าบ้านเ่าจันเลยตอนนี้พี่น้องเลยเอปโต้ร้อยกระสอบพี่น้องเลยสบายดีวาวสบายดีโอ้เป็นปูนแดงอย่างดีเลยพี่นองงนะ้องเลยเนาะอ่เพื่อนแหละในบ้านเพื่อนว่าไปเคลื่อนลังนี่ใกล้ๆนี่อ่าตัวที่ว่ามีประตูมอดน,นี่แหละเนาะอ่ไปพี่น้องเลยมาสองคนบ่โอ้ยแหวกใบอยู่วะสองคนเจ้านี่ น้อทีเดียวชิปตน้ตนกินยังแบกมาแล้วอ๋อโชคพี่น้องเลยมาแล้วมาแล้วปูนล้อยกระสอบมัอนี่อ<ม>๋อโชพี่น้องเลยเอา้าเอา้เอา,อามาเบิ่งการเาิ็ดถนนหนทางพี่น้องเลยบ้านคองบ้าจันยองเนาะมันนี้ก็ถือว่ารวมสมทบพี่น้องเลยเป็นปูน ทางคณะบ้านเนะาะผู้ปกครองบ้านเพิ่อนอบอกว่าต้องการปูนประสันพี่น้องเลยทุกอย่างเลยตอนนี้ขาดแคนครับประสันพี่น้องเลยเนาะอ่ะอันนี้ก็เพิ่นเอาไวบ้บอไก่จากเพื่อนของมาจัดพี่น้องเลยเพราะว่าผืนหญ้าปูนมันตกมันเฮเนาะอ่าผมก็เ,กเลยเก็บไว้เป็นเฮือนของในบ้าน อยู่ข้างๆเพื่อนของเบาจันเองนี่แหละพี่น้องเลยมื่อน,นี้โชว์เอ <c oughs> เอว้าปลูกอย่าไรของเอิ่นเทินอยู่เนาะ <c oughs> ลอยกระสอบทางเบาจันได้สั่งมาพี่น้องเลยเมื่อน,นี้เนาะเป็นปูนแดงกาสิง ยังไงเนาะสิมังมามามามน,นี้บ่ผู้กคนสิมาเบรกซอยนี่พี่น้องเลยแมนแมนแมนบังเบรกซอยโอ้ยเนาะเอาใครเ,เป็นกาสิงบอกพิ่นว่าเนาะเป็นกาสิงยิกไหมยิกเด้อมาเด้อ โอเคเงินเพิ่นกับโบได้เงินเปิดบอกพี่น้องเลยเงินขีมทางเรามีแต่ขีพุ่นแล้วอันนี้พี่น้องเลยเนาะมาเบกพุนจะใส่เสื้อกไหมแท้เอออ๋อแหลงเงินร้องเออเออ มา string, เริ่มเลยไอ yes. okay. ้เลยลงเลยทางกันเนาะทางท่าพ่อพ right> ี่น้องเลยทางนี้เนาะสบายดีเด้อพ่อเด้อจ้าะสบายดีสบายดีพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ทางลูกได้น้ำปูนพี่น้องเลยเอามะปะนี่ก่อนบ่พ่อนี่แม่นเอามะปะเนี่ยจ่ายตามทางเลยมาเลยสิโอ้เป็นเอาไว้เป็นจุดเป็นจุดเนาะเป็นจุด เอหลไปตกอลวคอบานนีีเนี่ยงไปเลยลุดเ่ยงไปเลยบานีพอไปทางใดก็วานนี่พอานนี่วัดโอวัดกานัไปเรียกวัดปุ้มโดยพอดีถือหน่วยของบ่วจันบ้านนี้พี่น้องไปรถปูนบดเน่ปูนบดปูนพอดีมาสองวานไอ้ยว้ เออทั้งปูนทั้งแฮทั้งทรายเพิ่นว่ามื้อนี้ก็เบิดทั้งแฮเบิดทั้งปูนเบิดทั้งทรายแต่ว่าสิลูกกันได้เอามาหม้อให้ได้กะแม่นสิได้หาถึงสมทบที่อือเออจะดมน้ําทําบ้านน้ําเมืองอีกเนาะบ้านน้ําเมืองอีกต่อได้ซื้อฮทรายอีกเออเบิเด้ออย่าเอาจํามันนั่นล่ะมันมันหางบ่ได้มีแต่ปูนก็เฮ็ดต่อบ่ได้เนาะมีแต่ปูนเต่อบ่ได้ถ้าเฮาบ่ได้ฮได้ายบ่พ่อ อ,อตอนนี้เบิดปูนไปจักกระสอบแล้วพ่อนี่ซาพออ่อคิดไรบ้างนี่มาแต่ก่อนนะกัสี่ 400, 400, 400, ร้อยสี่ร้อยบเตียงกอบมาให้าการสิบโตน,ตนอสองร้อยเออสิบโตนมากแลนี่ยมาถนะาวรนะกับห้าโทนออแล้วก็บ่อเซร็กนะโตนหนึ่ง บอลดีตัวนึงเนาะบอลีกับตัวนึ่งบอลบวกกันขอเนี่ยมาได้บวกกันเกิดเ่ได้เลยคิดไลเบิ่งเนาะว่ามันเบิดเท่าไรเนาะอ่าแต่ก็เบิดปัดเท่าพี่น้องหลายล่ตัวนึงจะได้หนิไงเออเท่าจะเข่าสองร้อยเมตรขึ้นมาใกล้แค่นั้นแหละขาดแค่นี้ว่าหยอดใช่พอปีนี้ผมขาดแค่นี้ขาดก้าว่าเสียมันหอดหมแบเอียงจุดจุดอันนาะเบงเนาะทางสุ้ม อ่าว่าสิมันได้700เมตรนะต่อต่อปีนี่เนาะเออคิดว่าไอ้โมแบงลงไปฮอดวัดนั่น700เด้อือแต่ว่าอยากได้ให้มันได้ฮอดหมู่ลก็ถือว่า ปีหน้าเฮาก็ยกแต่นี่ก็คือสิฮอดเฮือนพ่อจันนี่แหละโยโอ้ยปีหน้าเพิ่น่สิฮอดเฮือนค่อยนี่โอ้มันฮอดหน้าป่ากแล้วมันก็ได้สิได้ัก่อเพิ่นเนาะเออได้หน้าก่อด้เนาะเอยได้หน้าก่อแโอพี่น้องเอ้ยโอ้ิดหวังแล้วซะปีนี้เนาะบ่ฮอดเฮือนค่อยซ้ําปีนี้พี่น้องเอ้ยเออเอาเเฮาใส่ฮอดหั่นเนาะเอาเอาหั่นก่อนพี่น้องเอ้ยจังได๋กค่อยไปค่อยมานี่แหละอือย่างน้อยเฮาก็ค่อยกับแนวว่ามีทึกมีฮอดก็ย่เออ อยากว่าสั่งมาแต่รถมูมีแต่คนมานั่นทอกแก้ทอกใคือสิไวนะแม่นอยู่พ่อเห็นลูกทายลงไปแหลเห็นเพิ่นคอมเมนต์มาหลายอยู่เนาะทางฝั่งไทยเพิ่นคือบ่เอารถมูใหญ่ๆนันมามามูเลยว่าซั่นบดนี้ถเฮาบ่มีเนาะมันมันต้องได้จ้างเพิ่มตัวได้พ่อสิได้แบบนี่เฮาบ่ได้ใช้ผู้นั้นมาหมโตนนึง2โตนเา กเมกับชายมาหน้อหน่อยโดนยังหมดดอกไปน้ำแต่ละมือแต่ละอนะมันโบเมนน่ะคำนั้นมามันวดเป็นอันั่นได้ป่ะเป็นอีกราคานึงเออเอามาวัดชุดมันก็จะรับกันลุดมันต้องมีเลยซิปโตนเนาะโดยเออซิปโตนเขาจะมาต่อเขาก็จะไล่เงินโน้ตเจ้าวัดเงินมันมีทั้งหมดมันมืเดือต้องเก็บฮะจิ้บซิปเนาะเซิปโตนถุงของมันก็เลยซิปโตนเพื่อจะไปให้ไป น้ำบุหรี่าช่วยเพื่อไดยให้ได้ยังผมจะดมทุกน้ำต้นทุนเรกิจมันยังบุพพพอเนาะงบงบุพพพอว่าง่ายๆก็เลยเอามาบอได้บุพพ์พ่อเฮาเลยเอามาบอได้ติดตามเผื่อแห้งก่อนติดตามเผื่อแห้งถ้าสมมติว่าเอารถมู่นั้นมานี่เพิ่นจะเอาเป็นนี้เลยพอเพิ่นคิดยัง่ายังบ่ได้ถามเิ่งก็พอสิถามเิ่งอีกอ่ะเออผมราคามันจะบุหว่ามันเฮาเวทสี่นี่ สองตูนเเนาะโดยสองตูนเนี่ยมันได้แต่1ิเมตรผมยาวผมยาวของหน้าดินเออคออกมาห้อลองแถวห้องนี่กสิบไมันกวกทางนี้เนาะมันกวกเขาได้เ็นคนเอละายคนหน้ได้ีกันเออแบบนั้นพี่ท่าไงเขาต้องคุยกันไม่อีกตัวนั้นเนาะ คทำบ้างทำว่ามันนั่นน่ากัดสีเพื <h <h ่อควมควงไว้นาะเออผมเอาวนมันมีทิ้งไม่อยากขัสีได้สั่งเอาตัวนั่นเลยมันมันชิ้นใยญ่กว่ามันกัดสีกว่นั่นมีแต่เขาถ่ายก็จวดเขาถ่ายกวดถ่ายอย่างงี้ชื่อมันกัดสีนั้นเดียจะทั้งเราจันได้ถ่ายลงไปแล้วก็มีหลายพี่น้องไอ้เพื่อนคอมเมนต์เข้ามาว่าทางพรรคทางรัฐเขาช่วยอยู่บ้างาสั่งนะช่วยทางเมืองคนกลนกวมาช่วยมัน เมันก็เจ้าเมืองเพิ่นก็มาให้โตนึงเนาะมาประกอบส่วนนําทั้งเป็นล่างเล็กลางอย่างแแม่นเพิ่นพุ่นเบิดเออท้งเมืองพุ่นเบิดาก็ช่วยกันอยู่เนาะช่วยๆๆแต่ว่าลูกบ้านอยู่เออแถวอื่นนี่ก็บ่ได้้วว่าว่ายังให้แต่เจ้าแ้ว่าหมู่ไปประชุมหลาย้าก็ไปอยากเฮ็ดก็บ่ได้มีแต่เอาไม้บด้านโตคือได้ว่าอยากได้ยามไไปเอาโลดว่าเพิ่นยนว่าสมทบ อันเด็กเนาะเด็กกับอังกเอ่อตัวนึงเมาโอ้โดยๆเพิ่นบว่ายังสิซอยอยู่ยังสิซอยอยู่เนาะเออเอาสีนไว้ค่อยเป็นค่อยไปเห็นีได้ส่เนาะมันเป็นีได้คือสแบบคือบ่เือบ่แฮงแท้มื้อนี้ยังเาอยู่บ่บ่้ซากเอ้าเอาอันเ็มร้อยก่อนพี่น้องเอ้ยอืไเบิ่งอยู่ให้อันเอ่อคณะเพิ่น เพิ่มพลังก่อนตอนเช้าระดาจะพูดก็เอน้อมาพูด้มันีมอวนมา่ย้าให้เอะเดียวนี่เออเอาใส่เออเอ้ามายายกันอย่มาูซอยกันพี่้องเลยมาซอยกัน่มาหามซอยกันด้วยเสลยน่เสียนมัน ผมพี่น้องชาวบ้านเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้พี่น้องเอ้ยไอ้บ่ได้มาเพราะว่าเพิ่นเบิดงบแล้วเพิ่นบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้นะก็เลยบ่มีคนเนาะเพราะว่าปูนเบิดวานนี่บ่ได้ยังยังละงนี่แหละตั้งไม้ มื้อนี้แม่นบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะโดยๆเออว่มื้อศาลามื้อศาลาอ่ะกับคับคับคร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 ับับครับบครับครับครับคแบบครับครับับคังครับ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 ับคัรับครับครับคร ทางงานฮั่นเพิ <invent fit romance> ่นกมาสองคนเขาหพี่น้องเลยเนาะว้อาเ็น้เด็นใหม่ายเด็กวันหน่า่างกอสร้าง่อย่เล่อน่งินคนเงินอโอ้นี่ต่อสายแล้ววันนี้เลยเ ลัดเอาคนในทางเลยพี่น้องเลยเนาะที่ได้ใส่ส้อยกันนี่แหละบ้านเฮาเนาะจังบรรยากาศสวยงามอยู่บ้านเฮาอนี้แหละว่าสนเนาะเดินไเดินมาสอยกันนี่ใช่ใ่บัวง้วปูนนี่าบ้านนี้สอยทนกตาเดียวนี่ยข้าวบ่ปวดตไไหนงเนี่ะเดินนี่ แทงในบ้านเพิ่นเอินเอาไปนี่เลยพี่น้องเลยตามัี้กันมี้ตเนาะโดยเขาาย่อเาเนาะ 5, 5อ,นอนันนะี้หาหาสบกิโลเลยเนาะสอบ 1, อสอบหนึ่กิโลแต่ว่ามันย่อย่อนี่ก็ยอ่ยอเข่าคือคืนี่คือนักกลัวเนาะมันเ <c oughs> ขาจับ <c oughs> แบบมันมื่นมันหยังเลยเออมักแม่มกัน็าซิ่บราณที่อาสกันนะั่นและนัก ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเลยร้อยกระสอบอยู่นี่ร้อยกระสอบนี่ได้ประมาณเท่ายพอถ้าเห็ดเป็นอันนี้พรมยาวสามได้ประมาณสามสิบเมตรสดมสิเมตรสามสิบเมตรกินยาวเติบอยู่ถ้งพี่มันทางอยาค่วงเนาะ มาพี่ิ่นกะซีได้หน่อยเน่อนกซีสิบจอกมันกรได้อยู่สิบสองเมตรเทซิหาเส้นเด้รุ่นแมาว่าเหยียบได้สบายเอารมาสิป โอเคเนาะดีสุดโอเคดูโอเคเนาะครบเนาะโอ้โหโอเคเดี๋ยวจำนวนเจ็ดล้านห้าแสนพี่น้องเไยเนาะพอใจาย่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะกะมีแต่ว่าฝากทางตู้พ่อบ้านนี้พี่น้องเไยเนาะกะเอ่อเบิ้งเข็ดตามขั้นตอนเนาะครับ

เนาะเออก็คือทั้งบ่าวจันทร์ชาแนลบัดข้อปดทั่วเนาะโดยที่ว่าได้มามอบปูนเออนี่กาคนละเครื่องกับเมนนองเชิดพี่น้องไงเนาะเมนนองเชิดกาหาหาซิปพอบ่าวจันทร์กาหาซิปทั่วแล้วเนาะในครอบครัวของบ่าวจันทร์ที่ได้มาม้อเออการดำเนินทางเนาะจากว่ามอบแล้วเนาะโอ้โห โอ้ยชอบใจไดานเเนาะเหายไหลเข้าัวนี่เนาะห้อยเท่าพันเท่าเนาะโอยสาธุเจ้าที่มีแห้งเลยไปทางใต้ก wild wild ็ให้มีผู้ช่วยเือไปทางเหนือก็ให้มีูช่วยเข้าสวยน้ําแเนาะว่าจะให้ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ให้เจ้าอยู่ด nice <Now S 2> <RE> ีมีแห้งตลอดปลอดภัยการไปการมาเนาะไปทั้งใดกะให้มันมีผู้นักหนาถือตาเป็นต่อไปให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งความเจ็บยาช่วยได้ของไข้ยาช่วยมีให้หลับให้รวยอนุมีอนุมันคนยื่นบรรย์โดยสาธุเนาะโดยโดยกะเอาเมื่อไหร่เมื่อไหรฮอตนุ่ยฮอดตยังพื่ออะไรสิลงไปซอยอ่าภารกิจอีกพี่น้องเลยเนาะจะรุ่นน้ำกันอยู่ว่าสิ มาฮอดไสเนาะไปฮอดไสฮอดหั่นพี่น้องไงถือว่าเป็นสมัยของทางตู้พ่อเพื่อนเนาะเพื่อนก็ลายผ้าลายปีแล้วเป็นพ่อว่านมานี่พี่น้องเนี่มทันได้ปฏิวัติการจัคเือเนาะมาปีนี่ถือว่าเริ่มลงมือพี่น้องไงสร้างให้ลูกให้หลานเนาะหยุดนั่นแหละแมนก็ถือว่าว่าจันท์กับเซนภูมิใจพี่น้องไ็ถือว่าเกิดเป็นสมัยที่ว่าเฮ็ดแปลงทางเนาะ กะดีใจดีใจแม่นถ้าว่าปีนี้กําฮอยอ่อฮอดบานใหม่นี่บ่มีญี่ปุ่นก็ถือว่าโพโธเออาฮาได้อุดเนาะพุ่นแรกกสิ่าอยู่โดยคอยเฮ็ดค่อยไปคอยมาแหแม่นๆๆได้ก็เอาโดยกําเฮาสิว่าเออเฮ็ดอันปเดียวโลดกบรักแงก็บ่ได้นะมันงบประมาณหลายพอสมควรเด้อกะหนทางมันค่อนข้างไกลบ้านเฮาเนาะ แต่เป็นบ้านคนเดียวนะบ้านแบบบ้านตันช่ำอีกพี่น้องเลยบ่มีทางผ่านก็เลยแบบบ่มีบ่คอยมีสมทบเนาะเมืองคนกาศิได้ตัดออกไปทั้งพ้นสิมอยู่แล้วอ๋อชินลาดไปว่าพ้นสิมพูเออ้าวเออไปหาทางกันไอ้เพลิได้สบายเลย้สนิพี่น้องเลยเนาะเอาขอบใจละไรเด้อเสนอมาอนี้เด้อโอ๊ยขับใจขับใจโอ๊ยพี่น้องเลยก่อนเวลา โดยเรียกเขาเองได้ยังเรียกได้แต่ยังไลายนี่แมนแมนแมนพอเนาะเอามีแต่ว่าเก็บไปเด้อฮะไปอัดพิดไหมกล่าวเด้อขอบใจได้เลยครับเนาะก็โอเคพี่นตัวไงทางบัจจันทร์ก็ถือว่าพร้อมครอบพร้อมครัวมือนี้เนาะพร้อมกับแม่น้องเซื้อคนละหาซ <oy> <zos> like ิฟกระสอบเป็นล้อยกระสอบพี่น้อไงอ่าสมทบเห็ดทางเข้าบ้านเนาะ บ้านโคกใหญ่เมืองชุมพรเกี่ยงสวัสดิเขตเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเรียบร้อยจ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยเจ็ดล้านห้าแสนกีบเนาะมอบเป็นปูนเลยพี่น้องเอ้ยมันจังฮอดจังถึงเนาะอ่ามันจังเต็มมิดเต็มหน่วยนะพี่น้องเอ้ยก็อ่าขอบุญขอบคุณวัตสุขูสุขคนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเงินจำนวนนี่อาจารย์กะได้มาจากอ่าเงินเดือนพี่น้องเอ้ย ที่พ่อแม่พี่น้องให้เกียรติติดตามรับส้มติดตามโดยตลอดมาเนาะขอบุกขอบใจขอบบุญขอบคุณเรื่อยๆขอยกผลสำเร็จนี้ให้แกเอฟซีวัชซุคูสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับเมื่อนี้ว่าจันขอตัวลากอนพี่น้องเลยนาะพ่อกันไหมอีกคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีโอ้ยพี่น้องเลยเนาะนะฮะไก่เกียร์เรื่องเบาเอ็กซ์กับเบย์จอยก่อนพี่น้องเลยเนาะโบแล่โบทั่วจักเจอ จะเกีดอย่างไรบาทนี้ปวดหัวดิว่าจันกระไดพี่น้องเลยเนาะอ่ะ,ะปล่อยปล่อยให้เราเป็นเรื่องครอบครัวข,ของเราได้กันเนาะพี่น้องเนาะ